ไม่มีงานใดที่ไม่มีวันเลิกลา ไม่มีการพบ กัน ที่ไหนไม่มีการพลัดพรากจากกัน ก็เป็นธรรมดาอยู่เอง ของการพบและการจาก ของการมาและการไป อันนี้เป็นธรรมดา เหมือนกับวันนี้ วันนี้ถ้าว่าเหมือนกับเมื่อวานนี้ก็คงจะเหมือนกัน ว่าเหมือนกับพรุ่งนี้ก็คงจะเหมือนกันอีก นี่เป็นธรรมดา อีกสิ่งที่จะว่าเป็นธรรมดาหรือไม่ธรรมดาก็คือชีวิตของพวกเราทั้งหลาย มันเหมือนกับการเดินทางของชีวิต เดินไป ภาษาเราเรียกกันภาษาหนึ่งเรียกว่าแก่ไป ภาษาอีสานถ้าแก่ก็คือลากไปลากไป ลากไป ลากไปตำหลักตำตอสะดุดนู่นสะดุดนี่ นั่นคือชีวิต หนทางของชีวิตไม่ได้โรยด้วยดอกกุหลาบเสมอไป และคงไม่ใช่มีแต่ขวากแต่หนามเสมอไป เหมือนกับถนนของรถยนต์ มีตรงบ้าง มีขรุขระบ้าง มีหลุมมีบ่อบ้าง ก็ไม่มากเนาะ ที่ดีๆนั่นน่ะมาก ที่เรียบๆนั้นน่ะมากอยู่ แต่ว่าเราทั้งหลายไปเข้าใจตรงที่ขรุขระ โอ้ย มันลำบากเหลือเกิน มันลำบากเหลือเกิน เมื่อไรจะพ้น เมื่อไรจะพ้น ทำไมมันหลุมเยอะแท้ ที่จริงก็ไม่เยอะหรอก เรามองเห็นสิ่งที่ไม่ดีนั้นเป็นอุปสรรคมาก แม้แต่นิดหน่อย เหมือนกับกระดานแผ่นหนึ่งหรือผ้าผืนหนึ่ง กว้างๆใหญ่ๆ ในผืนผ้ากว้างๆใหญ่ๆนั้น มันมีตำหนิอยู่นิดเดียว นอกนั้นดีและก็สวยงาม แต่เราก็จะไปเจาะตรงนั้นนะ ถ้าไม่มีตรงนี้ท่าจะดี ถ้าไม่มีตรงนี้ก็ท่าจะสวย ใครมาก็ตำหนิตรงนี้แหละ มีใครบ้างถ้าไปมองเห็นตรงนั้นเป็นจุดเด่น เป็นจุดที่ให้คนมอง ถ้ามองไปเห็นสิ่งนั้น โอ้โห นี่มันเป็นจุดเด่นไปประมาณอย่างนี้ โอ้ เราก็จะได้ความรู้สึกแบบหนึ่ง ก็ไปเข้ากับ อย่างที่ว่าเนาะเบื้องต้นจิตถ้าจิตเราดีมองอะไรอะไรก็ดีถ้าใจเราดี มันสวยงาม ที่จริงธรรมชาตินั้นสวยงามจริงๆเห็นไหมธรรมชาติต้นไม้อยู่ในป่าเราเนี่ยก็ดี ในบ่อก็มีดอกบัว บานมาให้เราชม ข้างบนอีกบางต้นก็มีดอกให้เราชมลงมาเรียราดบอกแล้วว่านี่แหละนะ เกิดขึ้นแล้วก็แก่แล้วก็ลงมาโรยลาอยู่บนถนนบนพื้นดิน มาโรยลาอยู่บนพื้นดินหมดไหมไม่หมด หลายดอกอีกกำลังจะบานอยู่ข้างบนให้เราชมอยู่ มองให้มันสวยงามมันก็สวยงามจริงๆ คนทั้งหลายนะมามองมนุษย์มองคนบางคนสูงสูงต่ำต่ำดำดำขาวขาว กิริยามารยาท ถ้ามองถ้าตำหนิมันก็ได้แต่ตำหนิ ทำไมคนนั้นเป็นอย่างนั้นทำไมคนนั้นเป็นอย่างนั้น ทีนี้ถ้ามองให้มันสวยงามนะ ช่างสวยงามแท้ กรรมนี้ช่างตกแต่งให้สิ่งทั้งหลายให้มันสวยงามให้คนชมแท้ คนชอบพูดมันก็พูดบอกว่าอย่าพูดอย่าพูดมันก็พูดเพราะมันเป็นคนชอบพูด อีกคนบางคนโอ้ยพูดน้อยพูดหน่อยทำไมมันไม่พูด มันไม่พูดเพราะมันเป็นคนไม่ชอบพูด คนนั้นทำไมมันสูงแท้ พระสององค์ท่านมหานั่นกับคนนั้นไปยืนเรียงกันอยู่อู้ยองค์หนึ่งสูงจนเทิน รู้จักจนเทิน <laughs> องค์นี้ต่ำๆ ถ้ามองให้เป็นปัญหาโอ้ยทำไมจึงเป็นอย่างนี้ ถ้ามองให้สวยงามมันก็สวยงามไหมเนาะ นี่คือความสวยงามแต่จิตใจของเราเองต่างหาก ยังอยากให้มันเป็นอย่างนั้นยังอยากให้มันเป็นอย่างนี้อยากให้มันเป็นธรรมชาติเป็นไปตามใจเรา ทำไมไม่เป็นอย่างนั้นทำไมไม่เป็นอย่างนี้ นี่คือปัญหา นี่คือเหตุแห่งความทุกข์ประการหนึ่ง ไปอ่านหนังสือพบ ปราชญ์ของญี่ปุ่นคนหนึ่งเพิ่นว่าเขาเป็นปราชญ์ เขาก็ชมธรรมชาติแม้แต่ขึ้นไปป่าละเมาะ ไปดูที่ขรุขระหลุมบ่อโอ้ยธรรมชาตินี่ช่างสวยงามแท้ <laughs> เขาก็ไปหาชมธรรมชาติ ช่างสวยงามแท้ ธรรมชาติเนี่ย พวกเราทั้งหลายธรรมชาตินี่สวยงามจริงๆเนาะ ตื่นเช้าขึ้นมาได้ยินเสียงนกร้องจ๊อกแก๊กจ๊อกแก๊ก มันบอก นกตัวนี้ร้องอีกแบบหนึ่งนกตัวนั้นร้องอีกแบบหนึ่งนกตัวนั้นสีอย่างหนึ่งนกตัวนั้นตัวเล็กๆแต่เสียงมันดังดัง นกตัวนั้นตัวใหญ่ๆแต่เสียงไม่ค่อยหนีหรือไม่ค่อยอะไรประมาณนี้ ถ้าเราชมด้วยใจดีๆนี่โอ้ยเราจะได้ชมธรรมชาติ ใจเราก็เลยสบาย แต่ ใจเรายังมองธรรมชาติยังไม่ออก เพราะในใจของพวกเราทั้งหลาย มันมีกิเลสมันมีตัณหามันมีอาสวะ เราทั้งหลายจึงปล่อยชีวิตไปตามกรรมไป เกิดมาตามกรรมแล้วก็ไปตามกรรมฉะนั้นบทสวด ที่ อาจารย์แสงนำสวดอภิณหปัจจเวก ก็สมบูรณ์ นำเอาบทนั้น มาดูมาพิจารณาทุกวันทุกวันนี่คือสเต็ปของชีวิต เรามีความเกิดเป็นธรรมดามีความแก่มีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาเราจะหนีไม่พ้น เรายังมีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย เราทำกรรมอะไรไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะต้องเป็นทายาท คือจะต้องได้รับผลกรรมนั้นๆสืบไปทีนี้มาดูกรรมนี่ กรรมคืออะไร ทำไมบางครั้งทำไมกรรมเรามันเยอะแท้ทำไมเรามันมีแต่กรรมแท้ บางทีมันกรรมจนแน่นกรรม <laughs> มันกรรมจริงๆกรรมทำไมมันก็ไม่แบนกรรมไม่แบะกรรมไม่ ทำไมคำตอบก็มีแต่น้ำตา ไม่มีทางออก บางคนก็เลยทำลายชีวิตทำลายอะไรไปอีกมากมายนี่คือการไม่เข้าใจในชีวิต พวกเราทั้งหลาย ได้มาอาศัยพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า มาเป็นมุมมอง มามอง มองหาชีวิตมองหาสิ่งที่ถูกต้อง แก้ปัญหา วันคืนเปลี่ยนไปเปลี่ยนไปตื่นเช้าขึ้นมาเป็นวันนี้ ก็เป็นวันหนึ่งที่จะให้เราแก้ปัญหา ปัญหาที่จะต้องรีบแก้เนาะก็คือใจเราเนี่ยแหละนี่ความโลภความโกรธความหลงเนี่ยมันเป็นตัว สร้างปัญหา การที่พวกเราทั้งหลายมาภาวนาบริกรรม พุทโธ พุทโธก็ดี หรือมาดูลมหายใจเข้ารู้ลมหายใจออกก็ดี มาเห็นลมหายใจเข้าลมหายใจออกชีวิตนี่คือชีวิต นี้คือสิ่งที่เราถูกลืมไป เราคิดว่าเราอยู่กับสิ่งอื่นเราคิดว่าเราอยู่กับอันนั้นเราคิดว่าเราอยู่กับอันนี้ บางทีก็คิดไปเราอาศัยพึ่งพาอันนั้นอันนี้อยู่ผีสางนางไม้เทวดาอะไรต่างๆออกไปข้างนอกซะเป็นส่วนมาก เรา อาศัยลมหายใจนี่แหละอย่าไปลืมนะ เรามีลมหายใจ ชีวิตจึงคือลมหายใจลมหายใจจึงคือชีวิต สิ่งทั้งหลายทั้งปวงนอกนั้นถ้าไม่มีลมหายใจแม้แต่ร่างกายนี้ ที่ว่าเป็นเรามือเราขาเราแขนเราอะไรเราเนี่ย ขันธ์ห้าขันธ์นี่ ถ้ามันออกจากกันมีขันธ์ขันธ์เดียวมีขันธ์สี่ขันธ์ ขันธ์ขันธ์เดียว ร่างกายนี้ ขันธ์เดียวเลยนี่รูปขันธ์เนี่ย รูปขันธ์ ถ้า เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณธาตุสี่ตัวนี้ออกไปแล้ว สี่ขันธ์ มันแยกกัน ขันธ์นี่เหลือขันธ์เดียวถ้าเหลือขันธ์เดียวทีนี้โอ้ยทีนี้มันต้องรีบเอาไปทิ้งเนี่ยนั่นเดี๋ยวไปหลายวันเนี่ยนั่น ขึ้นอืดน่องพองเหม็น ตาแล้วมองดูที ไปมองเคยมองซากศพไหม อู้ยเข้าไปห้อง <laughs> อันนี้คือความจริงนะอย่าไปน่าเกลียด มันเป็นความจริง ตุ้งบวม เสื้อกระดุมเสื้อกันตึงนอกตึง เวลามันบวมผมเดี๋ยวมันก็แตกไปแล้วก็แตกสลายไป อะไรเนาะคือความจริงของชีวิต หลับตาแล้วก็มองภาษาธรรมภาษาปฏิบัติเป็นว่ากรรมฐาน กรรมฐาน พิจารณากรรมฐานพิจารณามาเห็นความจริงในร่างกายนี้อีก ถ้าคนไหนพิจารณาได้ความคลายความจางอะไรอะไรจะค่อย ถอนออกไป เพราะมาเห็นความจริงคลายจากความยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นเราเป็นคนนั้นคนนี้เป็นความสวยความงาม ที่นำพาให้เราเกิดความทุกข์กำหนัดขัดเคืองต่างๆ ถ้า จิตใจเราสงบดีแล้วเอาไปใช้อะไรเอาไปมองอะไร ก็จะมองเห็นความจริง ความจริงนั้นแหละคืออริยสัจธรรม ทุกข์ ทุกข์มันทุกข์จริงๆ เกิดเป็นทุกข์แก่เป็นทุกข์เจ็บเป็นทุกข์ตายเป็นทุกข์ โสกปริเทวทุกขโทมนัสสุปายาสาปิทุกขา ความโศกความล่ำไรลำพันธ์ความไม่สบายกายความไม่สบายใจความคับแค้นใจ ทั้งหลายก็เป็นทุกข์ การพลัดพรากจากสิ่งทั้งหลายทั้งปวง การไม่ได้สมปรารถนาต่างๆก็เป็นทุกข์ ทุกข์ทั้งหลายเหล่านี้เป็นสิ่งที่จะควรกำหนดรู้ พวกเราทั้งหลายไม่ได้กำหนดรู้เลยจะมีแต่ปัญหาทำไมทุกข์แท้ทำไมทุกข์แท้ ทุกข์เพราะอะไรบางทีเราก็ไปมองดูอย่างอื่น ว่ามาทำให้เราทุกข์ คนนั้นน่ะมาว่าให้เราคนนี้ล่ะเป็นอย่างนั้นคนนั้นเป็นอย่างนั้นอยากได้สิ่งอื่นไปเรื่อยๆ ถ้ามีสิ่งนั้นถ้าจะสบายถ้าจะดีขึ้นประมาณอย่างนี้ ฉะนั้นธรรมเป็นจำแนกแจกแจงไปตามนี่แหละให้เราได้รู้ได้คิด ฉะนั้นพวกเราทั้งหลายกำลังทำสิ่งนี้อยู่ก็คือการกำลังทำใจเราอยู่ ที่มันผิดจริงๆมันออกไปจากเราคำว่ายึดมั่นถือมั่นคำว่าเรา มันเป็นตัณหาก็ดีเป็นอะไรก็ดีฉะนั้นเราจึงมาทำใจเพื่อให้ใจเรา ดีใจเรานิ่งปัญหาทั้งหลายทั้งปวง มันจะมาตอบอยู่ที่นี่มันจะมาตอบอยู่ที่ความสงบ ถ้าคนไหน <coughs> ทำความสงบได้น้อยๆเราก็ตอบปัญหาได้พอสมควร ถ้าเราทำความสงบได้มากขึ้นมากขึ้น ยืนดูนิ่งๆนั่งดูสบายๆนี่ มันอย่างที่ว่านะ ฉะนั้นเราทั้งหลายก็ขออนุโมทนา ในบุญในกุศลในการกระทำของพวกเราจงทั้งหลาย ขอให้เจริญเจริญไปด้วยการบริกรรมภาวนานี่นะ ดังนั้นวันนี้ก็ถือว่าเราจะได้จากกันไปอีกละ ไปทำหน้าที่ ไปสู่เคหสถาน <laughs> ที่ โลกแบ่งให้เราอยู่คนนั้นอยู่ตรงนั้นบ้างตรงนี้บ้าง ก็พากันรับผิดชอบ ถ้ารับผิดชอบตัวเอง คำหนึ่งเราเป็นคนสำคัญ ขอให้เราเป็นคนสำคัญในที่ที่นั้นๆเราจะทำดีๆต่อตัวเองก็ดีต่อคนอื่นก็ดี ต่อการต่องานที่เราจะทำก็ดีต่อปัญหาของชีวิตก็ดี โอกาสมีวันใหม่มีมาตลอดเพื่อให้เราแก้ปัญหา แก้ให้มันถูก ถ้าแก้ไม่เป็นมันยิ่งยุ่งขึ้นมากยิ่งเติบโตขึ้นไปมาก ดูใจความทุกข์มันเกิดขึ้นแต่ละคราวแต่ละคราวแต่ละครั้ง นั้นคือความผิดปกติอย่าไปเชื่อตัวนั้นนะ นั่นคือตัวเรานั่นคือตัวตัดตัวทิฏฐิตัวมนะตัวความโกรธมันไหม้เราแล้วมันเผาเราแล้ว หลวงพ่อเคยเอาปัญหา มาให้เราคิดปัญหาเก่าๆเนี่ยเอาไปคิดด้วย ใครเป็นคนสำคัญ เวลาสำคัญเวลาไหน สิ่งที่ควรจะรีบ ทำให้เร็วที่สุดคือ อะไร คนสำคัญคือเรา เรานี่เป็นคนสำคัญ เราเป็นคุณพ่อคุณแม่ เราจะทำดีต่อลูกๆยังไง เพราะเราเป็นคนสำคัญ ถ้าเราเป็นลูกมึงต้องเป็นอย่างนั้น มึงต้องเป็นอย่างนี้ ถ้าไม่เป็นอย่างนั้นมึงไม่ใช่ลูกกู นี่คือปัญหา คนมีสามีก็อยากให้สามีเป็นอย่างนั้น เป็นอย่างนั้น ถ้าไม่ใช่อย่างนั้นกูไม่อยู่อะไร นั่นคือปัญหา เราจะพบปัญหาไม่รู้จักจบ แล้วเวรก็จะอาศัยอันนั้นเกิดขึ้น ทุกข์ในวัฏสงสารมันน่ากลัวมากจริงๆ ถ้าเราไม่เลิก ถ้าเราไม่เห็นโทษของมัน เราจะก่อทุกข์มากขึ้นมากขึ้น เดี๋ยวจะไปซุบตัว <laughs> ซุบตัวอยู่ในนรกนั่นอีก โอ้ย กลัวจะขึ้นมาเพื่ออะไรเราได้แก้ตัวอีก ไม่รู้ กี่กับกี่กันบางคราว พวกเราทั้งหลาย เราได้ชีวิตมาเป็นมนุษย์เพื่อมาแก้ไขปัญหา เพื่อทำปัญหาให้น้อยลง เพื่อลดกรรมให้น้อยลง ถ้าเป็นกรรมก็ขอให้เป็นกรรมดีสูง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 ขึ้นไป ตามธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า เนาะ ก็ขอให้พากันมีสติได้สติได้มาระลึกถึงเวลาเราไม่รู้เหลืออยู่เท่าไหร่ไม่รู้นะ ชีวิตนี้ไม่มาก บางคราวเพิ่นเปรียบเหมือน น้ำค้างอยู่บนปลายยอดหญ้าคา เมื่อถูกแสงอัสดงคตแสงอันนี้แผดเผาไปไม่นานก็แห้งไป เพิ่นเปรียบชีวิตนิดเดียวประมาณอย่างนั้นไม่มาก ที่จริงเรามากอยู่พอที่จะแก้ไขอะไรได้มากอยู่เนาะ ดังนั้นบัดนี้ <coughs> ได้เป็นวันสุดท้ายได้มาขอขมาลาโทษซึ่งกันและกัน สำหรับหลวงพ่อหลวงปู่เอง โอ้ยดีใจ ดีใจเลยมาร่วมถึงไม่ได้ทำอะไรร่วมกับพวกท่านทั้งหลายมาก แม้แต่มาเห็นการกระทำดีของพวกท่านทั้งหลาย เห็นความตั้งใจการมาการอยู่ของพวกเราทั้งหลาย ก็ดีใจ เพราะพวกเราทำดี ความดีในระยอดมาหาความรู้สึก ก็ดีใจเนาะ ถ้าพวกเราทำไม่ดีทีนี้โอ้ยเสียใจเลย เนาะ มันได้รับร่วมกัน มันได้รับร่วมกัน สมมติว่ามาร่วมกันอย่างนี้มีคนหนึ่งแบบทำสิ่งที่ไม่ดี โอ้ยงานนี้จะไม่สบายใจหลายคนจะไม่สบายใจเนี่ย แต่พวกเราทั้งหลายได้ทำดี ต่างคนต่างมุ่งหน้าเพื่อจะทำมองคนนั้นก็ตั้งใจอยู่ คนนั้นก็กำลังตั้งใจอยู่ พร้อมทั้งข้ออรรถข้อธรรมทั้งหลายที่นำมาสวดมาสรรเสริญคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ และก็มาบอกข้อปฏิบัติมาบอกหนทางของชีวิตคืออภิณหปัจจเวกอย่างเนี้ย ทั้งหลายแล้วนั่นก็เป็นข้อเตือนใจ ในนาม ของผู้เฒ่า ได้มาร่วมก็ขออวยพร ให้ ทุกคน จงเป็นผู้เจริญในธรรม เป็นผู้เจริญในธรรมขอให้ธรรมะขอให้ความดีทั้งหลายจงปกป้องคุ้มครองและให้พวกเราทั้งหลายเจริญเจริญขึ้นไป สาธุพอแล้ว